เราล้วนเป็นทายาทของสุดยอดนักล่ามังกรจากทุกแห่งหนที่ชาวไวกิ้งเคยไปเยือน สัตว์ร้ายพวกนี้คือภัยของทุกดินแดนไวกิ้ง ถึงเวลาแล้วฮิคคับ
ข้าต้องฆ่าเจ้า เพราะข้าเป็นไวกิ้ง ได้ยินไหม ข้าคือไวกิ้ง ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า
มิถุนายนนี้
พวกมันอาจจะไม่ได้ชั่วร้ายอย่างที่เราคิด
เผื่อเจ้าลืม รุ่นพ่อแม่กำลังจะส่งต่อศึกนี้ให้เรา คิดให้ดีว่าจะอยู่ข้างไหน
มันฆ่าพวกเราไปเป็นร้อย
เราก็ฆ่ามันเป็นพันเหมือนกัน เคียวกุญยานางเป็นเพื่อนข้า ทุกคนต้องได้เห็นสิ่งนี้ ข้าไม่เหมือนคนอื่น
หยุดซะ
ว้าว เจ้าเสียทุกอย่างไปแล้ว ทั้งพ่อเจ้า เผ่าเจ้า ไหนจะเพื่อนรักอีก แล้วจะทำไงต่ออะ
ทำอะไรโง่ๆมั้ง
อันนั้นเจ้าทำไปแล้ว
งั้นก็อะไรบ้าๆ มันขึ้นอยู่กับเราละ เราเหรอ ไว้ใจข้า เอาเลยเพื่อน พร้อมยัง เร็วเข้า ซิ่งไปเลย
อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร
จิ๋วจี๊ดอำมหิต เขาข้ายังใหญ่กว่า
11 มิถุนายนในโรงภาพยนตร์.